ฝึกลูกวัยอายุ 1-3 ปีให้เข้านอนเป็นเวลาอย่างไรดี เดี๋ยววันนี้คุณแม่ๆมาฟังกันนะคะ สวัสดีค่ะพบกับโค้ชเลิศพรสอนแม่และเด็กค่ะนำความรู้ดีๆนะคะ มาฝากสำหรับคุณแม่ แล้วก็เป็นคุณแม่ที่กำลังเลี้ยงลูกนะคะ ที่ลูกอาจจะโตขึ้นมาหน่อยนะคะ ในช่วงอายุ 1-3 ปี ซึ่งช่วงนี้นะคะ เราสามารถฝึกเนี่ยให้ลูกเข้านอนเป็นเวลา หรือจะฝึกให้ลูกนอนคนเดียวก็ยังได้เลย เด็กช่วง 1-3 ปีนะคะ ก็ยังต้อง การนอนนะคะ ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะ ถ้าหากเขานอนไม่เพียงพอนะคะ อาจจะทำให้สุขภาพร่างกายเขา ไม่สมบูรณ์เต็มที่ การเรียนรู้หรือพัฒนาการต่างๆ ก็อาจจะล่าช้าไปได้ เรามาฝึกให้ลูกนอนเป็นเวลากันแบบนี้ อันที่1นะคะ ก็คือควรบอกลูกล่วงหน้านะคะ ก่อนเข้านอนสักระยะหนึ่งอาจจะประมาณสัก1ชั่วโมงนะคะ ว่า 3 ทุ่มนะคะ ถึงเวลาจะต้องนอนแล้ว เพื่อจะเตือนให้เขารู้ว่าถึงเวลานอนแล้วลูกจะได้เตรียมตัวเตรียมใจนะคะ จะรู้สึกว่าไม่ถูกบังคับนั่นเอง อันที่2ค่ะ ก็คือให้เด็กนะคะ ถ้ารู้สึกไม่มั่นใจ กลัวกังวลนะคะ ก็หาตุ๊กตาหรือหาผ้าที่เขาชอบนะคะ ให้กอดก่อนนอน ซึ่งจะเป็นตัวช่วยนะคะ ทำให้รู้สึกเพลิดเพลิน และก็ผ่อนคลายเมื่อลูกของเราจะเข้านอน ตัวที่3ค่ะ ก็คือจัดสรรเวลานอนกลางวันนะคะ ให้เหมาะสม เด็กช่วง 1-3 ปี อาจจะนอนกลางวันแค่ 1-2 ชั่วโมงแค่นั้นเอง ถ้าไม่นอนกลางวันเยอะเกินไป เด็กก็จะนอนกลางคืนในเวลาที่เหมาะสมนะคะ ก็คือประมาณ 11-12 ชั่วโมงต่อวันสำหรับเด็กอายุ 1-3 ปี อันที่4นะคะ คือจัดสิ่งแวดล้อมค่ะ ในห้องนอนให้รู้สึกว่าสบายนะคะ อากาศเย็นสบายพอดีนะคะ เงียบสงบนะคะ เพราะถ้าห้องที่เหมาะกับการนอนก็จะเป็นการสร้างบรรยากาศนะคะ ให้เด็กนอนหลับง่าย ไม่วิตกกังวลนั่นเอง อันที่5นะคะ ก็คือฝึกให้ลูกเข้าห้องน้ำก่อนที่จะเข้านอน จะได้ไม่ต้องลุกขึ้นมาปัสสาวะ เข้าห้องน้ำบ่อยๆนั่นเอง อันที่6นะคะ หากลูกกลัว ในความมืดเวลาเข้าห้องนอน ก็แนะนำว่าให้เปิดไฟสลัวๆนะคะ ก่อนเข้านอนแล้วก็ให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ ที่พาลูกเข้านอนเนี่ย อยู่กับลูกสักระยะหนึ่ง เมื่อลูกนอนหลับดีแล้ว ค่อยออกมานะ อันที่7นะคะ ก็คือทำให้ลูกรู้สึกว่าพ่อแม่นะคะ มีความรักความอบอุ่นให้กับลูกเหมือนเดิม โดยการกอดหอมแก้ม พูดคำว่าราตรีสวัสดิ์ทุกครั้ง ก่อนที่ลูกจะเข้านอน แล้วก็อยู่เป็นเพื่อนลูกสักระยะหนึ่ง รอจนเขาหลับแล้วเราค่อยเดินออกมา อันที่8นะคะ คือไม่ควรบังคับลูกมากจนเกินไปในช่วงการปรับเปลี่ยนนะคะ ในการฝึกที่จะให้ลูกเข้านอนด้วยตนเองในช่วงแรกๆ เพราะว่าถ้าเราบังคับเกินไป เขาก็จะยิ่งไม่ชอบ เขาก็จะยิ่งกลัวการ นอนคนเดียวหรือว่าการฝึกนอนเป็นเวลาก็เหมือนโดนบังคับนะคะ เด็กโดนบังคับก็จะต่อต้านก็จะไม่ชอบนั่นเอง นะคะ แล้วก็เมื่อลูกนอนเป็นเวลาได้แล้ว นะ คุณพ่อคุณแม่ต้องพูดชมเชยให้กำลังใจลูกทุกๆครั้งที่ลูกนอนได้เข้านอนเป็นเวลานอนคนเดียวได้นะคะ สิ่งนี้ก็สำคัญที่สุดสำหรับกำลังใจนะคะ ความภาคภูมิใจในตัวของลูกที่สามารถทำเองได้ เขาก็จะทำได้เองเป็นกิจวัตรประจำวันของเขาก่อนนอนนั่นเอง นี่คือความรู้ดีๆนะคะ ที่นำมาฝากสำหรับ คุณแม่ที่กำลังเลี้ยงดูเด็กในช่วงวัย 1-3 ปี ที่กำลังจะฝึกลูกเข้านอนให้เป็นเวลา นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามได้เลย แล้วพบกันใหม่อีกทีคลิปหน้า สวัสดีค่ะ